จริงๆการที่เราต้องตระหนักรู้วัตถุประสงค์ของชีวิตเราเนี่ย นะครับมันเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำนะหรือธุรกิจที่คุณทำอย่างไร นะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราตระหนักรู้วัตถุประสงค์ชีวิตอะนะครับว่าเอ๊ะตกลงเราเกิดมาเพื่ออะไร นะฮะเกิดมาเรามีความถนัดมีความชอบ นะฮะอย่างไร นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าคุณลองสังเกตดูสิว่าบางครั้งแล้วเรากำลังทำธุรกิจหรือทำงานเนี่ยที่มันที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชอบอ่ะ พอคุณไม่ชอบเนี่ย มันจะ มาพร้อมความไม่ค่อยถนัด แต่ถ้าสิ่งที่คุณชอบนะสังเกตคุณจะเริ่มถนัดเพราะคุณคุณอยู่กับมันได้ฮะคุณทำมันบ่อยๆนะจนกลายเป็นความชำนาญเป็นความถนัดของคุณเพราะงั้นเนี่ยพี่คิดว่าการที่เราเริ่มต้นที่วัตถุประสงค์นะฮะของชีวิตเราเนี่ย นะฮะให้เชื่อมโยงกับ งานที่คุณทำหรือเชื่อมโยงกับธุรกิจที่คุณทำเนี่ย เป็น สิ่งแรกๆเลยหรืออาจจะใช้คำว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกก็ได้นะที่คุณต้อง ต้องต้องตระหนักรู้เลยยกตัวอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งอะชื่อเปิ้ลนะจริงๆอะถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบค้นคว้าวิจัยหาความรู้ใหม่ๆนะฮะอันเนี้ยถ้าเขาต้องไปทำงานซ้ำๆเดิมๆนะฮะรูทีนเนี่ยผมว่าเขาคงคงทำไม่ประสบความสำเร็จแน่เลยเขาจะรู้สึกเบื่อ นะฮะแต่ถ้าเขาได้ทำงานที่เขา เขาเขารักก็คืองานที่จะวิจัยไปข้างหน้านะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอางานวิจัยหรือ นะฮะส่งเสริมให้คนแบบมีความรู้มีฉลาดขึ้นน่ะเขาทำแล้วเขามีความสุขมากขึ้น นะคุณลองลองคิดดูดิว่าเวลาเราทำอะไรมีความสุขเนี่ยคุณจะพยายามมันต่อไหม คุณจะพยายามทำให้มันดีมากขึ้นไหม นะฮะทำนะฮะมันจะมากขึ้นเลยจนกลายเป็นความชำนาญนะผมว่านะผมใช้คำว่าจนกลายเป็นความถนัดเป็นความชำนาญสุดท้ายเนี่ยถ้าเขาสามารถคิดแปลงเป็นธุรกิจแล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับผู้คนด้วย นะครับผมว่าอันเนี้ย นะฮะมันสำคัญมากเลยเพราะงั้นการที่เราต้องตระหนักรู้ วัตถุประสงค์ของชีวิต นะครับให้เชื่อมโยงกับ งานที่คุณทำหรือธุรกิจที่คุณทำเนี่ย ผมว่ามันสำคัญมากเลยนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ในอนาคต นะฮะในชีวิตการทำงานของคุณเลยแหละ